สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบเอ็ดบาทจุดห้าศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทจุดห้าศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบสามบาทจุดศูนย์ห้า ปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดสองศูนย์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบบาทจุดศูนย์ห้า ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคา สี่สิบห้าบาทจุดหนึ่งหก ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ราคาท้องถิ่น สี่สิบสองบาทจุดหนึ่งหก ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบบาทจุดหกเจ็ด ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ดบาทจุดหกเจ็ด ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบบาทจุดสามสาม ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ราคาท้องถิ่น สิบเจ็ดบาทจุดสามสาม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดสามหก ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดศูนย์สาม ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทจุดสามหก ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบหกบาทจุดสี่สาม ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทจุดสี่เจ็ด และยางเคลฟยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบบาทจุดห้าศูนย์ ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์ นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นรายงานราคาของวันนี้นั่นเองครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองครับ สุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ